สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับ choco orange cake นะครับของ ezysweet นะครับ สาเหตุที่ซื้อมาเพราะว่านี่จ้าในอันเดียวกันนะครับ มีเค้กอยู่ สองชิ้นนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับช็อกโกแลตกับ orange นะครับส้มนะครับ เดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตรงนี้นะครับก็เขียนด้วยนะครับว่าอะไรครับเนี่ย สองรสชาติในหนึ่งคำเพิ่มความอร่อย หมายความว่าเราต้องตักไอ้ช็อกโกแลตครึ่งหนึ่งแล้วส้มครึ่งหนึ่งเหรอถึงเพิ่มความอร่อยได้ โอเคครับเดี๋ยวลองชิมดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่ก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับ ในนี้มีแป้งสาลี ไข่ นม ผลิตภัณฑ์จากนม ถั่วเหลือง และผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง และอาจจะมีถั่วลิสง โอเคครับใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เรียกนะจ๊ะมาชิมกันเลยครับว่าเป็นยังไงกันบ้างตึ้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 งแหมกล้าขายแล้วก็กล้ากินนะจ๊ะ <laughs> โอ้ให้สองชิ้นในอันเดียวเลยอ่ะ ตึ๊ดตึ๊ดแกะมานี่จ้า ดึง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  นี่ มา ดมกลิ่นก่อน โอเคนะเฮ้ยกลิ่นดีนะทำทั้งกลิ่นของส้มนะครับแล้วก็กลิ่นของช็อกโกแลตได้ดีนะครับนี่จ้าเดี๋ยวก่อนใส่ถาดดีกว่านะจ้าใส่ถาดดีกว่า ใส่จานนะจ๊ะนี่จ้า ดึงดึงนี่ใส่จานก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ นี่ โอเคครับเดี๋ยวชิมกันจ้าอย่างแรกชิมทีละอย่างก่อนชิมส้มก่อน อ่า เฮ้ย ค่อนข้างทำได้ดีนะไอ้ส้มเนี่ยรสชาติแบบอะไรครับ แยมส้มอ่ะแบบส้มส้มนะครับซึ่งมันจะหวานและคราวนี้ช็อกโกแลตเนี่ยเฮ้ยเขาค่อนข้างทำได้ดีนะครับก็คือออกขมนิดนึงนะดังนั้นเดี๋ยวเราลองชิมกันนะครับสองอันในคำเดียวกันนะครับเนี่ยโอเคเลยโอเคเลย เนี่ย อืม อืม ถือว่าใช้ได้นะ ก็คือว่าตัวนี้ครับ ถ้าเกิดพุ่งตรงนะ ก็คือว่า ตัวเนี้ย จะเด่นที่ตรงไหนรู้ไหมครับ แยม เดี๋ยวให้ดูเลยตัวเนี้ยมันกลับเด่นตรงแยมแป้งเค้กพุ่งตรงเลยธรรมดามากๆนะครับธรรมดามากๆเฮ้ยแต่แยมเขาเด่นน่ะดังนั้นนะครับไอ้ตรงแยมส้มเนี่ยเฮ้ยให้ความเป็นรสส้มที่เต็มที่ไอ้ตรงเนี่ยซอสช็อกโกแลตก็ให้ช็อกโกแลตที่เต็มที่นะครับแต่ส่วนในเรื่องของเนื้อแป้งนะจ๊ะธรรมดาธรรมดาเฮ้ยแต่การที่ใช้แบบไอ้เนี่ยดีอ่ะ มันก็เพิ่มรสชาติเค้กให้มันดีขึ้นไงแล้วก็ตัวนี้นะครับเขาจะนะครับใช้ความเป็นส้มที่หวานแบบหวานแบบส้มเหมือนแยมส้มอ่ะออกจะหวานไปด้วยนะพูดตรงๆเลยแต่นะครับพอมันมาตัดกับรสชาติของไอ้ที่มันเป็นเข้มๆขมๆของช็อกโกแลตเออมันก็ค่อนข้างที่จะลงตัวนะเฮ้ยถือว่าทำใช้ได้ดีใช้ได้ดีนะครับอันนี้เท่าไหร่วะถ้าจะไม่ผิดจะสามสิบเก้าบาทนะครับโอเคถ้าเทียบกับราคาก็ถือว่าให้ผ่านนะครับมันเด่นที่แยมนะจ๊ะแต่ว่าเค้กเนี่ยยังธรรมดาเฮ้ยแต่ว่าคุณนำแยมในเกรดราคาเนี้ยเฮ้ยทำได้ดีมากโอเคครับเริ่มจากการเอ้ยแล้วถ้าเกิดกินสองอันนะครับมันก็จะเฮ้ยค่อนข้างที่จะ ลงตัวในแง่คือคือได้ของความที่เป็น ส้มนะครับแล้วก็ หวานแล้วก็ตัดกับความเข้มของช็อกโกแลตได้ค่อนข้างจะลงตัวนะครับโอเคครับเราจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับชอบฝากกดแชร์ด้วยครับรวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่นะจ๊ะมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่นะครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า